Think you and my friends would.
เออใช่แม่งใครแกะพิซซ่า
โอ้โหมันน่ากินว่ะ
น่ากินไปกินไหม
ตอนนี้กูกินลูกอมอยู่
พูดเพื่อ กูละเพียเฮ้ยเสียโทรศัพท์ไปรับโทรศัพท์กัน อุ้ย
เดี๋ยวกูเจอลิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะเฮ้ยเสียมาจากไหนไอ้ไอ้เสียมาจากไหน
กดมันนี่พอเดี๋ยวพิซซ่า
ได้รับตังค่าพิซซ่าแล้ว แต่คือประเด็นไม่ได้อยู่ตรงนั้น คือเสียง คือเสียง ไหนอยู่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 ไหน
ไปดูตรง
อยู่ไหน
โอ้โห
ไลท์อะอะไรสักอย่างครับแปลกันเอาเอง เฮ้ยจ้าอย่านะเว้ยอย่า
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยไหนไหนไหน
ไฟไฟไฟ
กูว่ากูกลัวแล้วนะมึงกลัวกูอีก เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหแม่งพาบ้านนี่แม่ง สยองขวัญสั่นประสาทกูเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ยจ้า เฮ
แมว้โอ้โหเข้าไปเลย
ย มามอยู่นี่นี่เอง
เฮ้ยภาคที่แล้วมันตายแล้วไม่ใช่เหรอ
ตายเตยอะไรยืนอยู่เนี่ย
เออไปไปเข้าไป
อย่า
เข้าไปสิครับโอ้โห
หม่ำ หม่ำ หม่ำอย่าหันมานะเฮ้ย
มันยังไม่หันเลยอ่ะ
สังเกตเห็นถึงสิ่งผิดปกติ บนใบหน้าของเธอ อย่านะอย่านะอย่ามาแบบ ไส้ทะลักใส่นะ
โอ้ โอ้
โอ้เลชิต
อุ้ย ห้ามเดินเลยห้ามเดินอยู่นิ่ง
อยู่นิ่งๆใช่ไหม ต้องอยู่นิ่งๆโอ้ยเบื่อ
อยู่นิ่ง
เอ่อ
My heart can take this.
อย่าอ่านไอ้
I need to stop moving. My heart loading and
กูวายละมึงหยุดอ่านเถอะ
เฮ้ยอย่าเดินอย่าเดินไปไหน
กูไม่ได้ เดิน
Don't walk อยู่นี่
หรือคุณจะตายอะไรสักอย่าง ช่างมันครับ
รอรอรอ
รอแยะเออเหมือนจะมืดลง
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
มันลงมาถูกแล้ว
เฮ้ยมืดลงมืดลงเฮ้ย
เดี๋ยวมึงตาย
อย่านะวะ เออกู
จุดจุด
แปลทุกประโยคเลยมึงเนี่ยขยันแปลเนาะ
Is it over มันจบแล้ว
ในแปลถูกด้วย นี่ ทั้งหมดนี้คงเป็นฝันร้าย เอ่อ ฉันตอนนี้ฉันคงอยู่ที่บ้านกำลังหลับอยู่บนเตียงของฉัน อะไรประมาณนั้น
โอ้โหแม่งมืดเบอร์
มืดอย่างเดียวไม่พอกูขยับตัวไม่ได้ด้วยเนี่ยกำ
รอ
เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย
ว่า เออ
โอ้ยเบอร์ว้า อันนี้ to find key a main door ฉันต้องการ
กุญแจ
กุญแจที่ไปเปิดห้องอะไรสักอย่าง ต้องไปตามหา เอ่อ เทียนมันไม่มี
อ๋อ ต้องมี
ต้องขึ้นไปเอาข้างบน ใช่ไหมโอเค
ไม่ขิง
เบื่อโอ้ยมึนหัว อยู่ รู้สึกว่าอยู่ข้างในนี้นะ นี่ไง เฮ้ย เออนี่ไง เฮ้ย นึกว่าจะโผล่มาข้างหลัง อย่านะอย่านะอย่านะกูไหว้ละ อย่าอย่านะ เอ้ย
เฮ้ย เอ้าน้อง
เด็กหลงทางครับ เออ กูเปิด Google แปลแป๊บ
อย่าอย่าอย่า
เอ่อ อะไรสักอย่าง นั่นแหละโอเค
ตามฉันมา
กูแปลได้อันไทยอันเดียว follow me เออมึงรีบไปแล้วมึงรีบไปแล้วไม่รอกูเลยนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวควายไม่ออกมา
ไอ้ควาย
โอ้ ดูดิเดินยังกับตัวอะไรเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะเธอมองเห็นอะไรเฮ้ยจะ เออจะ เฮ้ยเธอมองเห็นอะไร ฮะ
เฮ้ยรีบไปออก รีบไปซ่อนในตู้ด่วนๆเฮ้ยเร็วๆ
ได้แล้วเฮ้ย เฮ้ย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 
บอกแล้ว
ตัวเหี้ยอะไรวะไอสัตว์ตัวเหี้ยอะไรวะ
แล้วบอกแล้ว โอ้ไปแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยตายสัตว์เหี้ย
กูบอกแล้วให้รีบซ่อน
โอ้ ย กูละเพีย
เมื่อตอนนั้นมึงยังเล่นผ่านเลย
ตอนนี้กูเลยไม่ผ่าน
มึงไม่เป็นเบย์ดู
เอาใหม่สัตว์กูรู้แล้วกูรู้แล้วมึง อย่ามา อีก ไม่ต้อง มึง กูตกใจไม่หายเลย และแม่งก็วิ่งเร็วเกิน โอเคกูรู้แล้วกูต้องทำยังไงบ้างก่อนอื่นเลยวางพิซซ่าไว้บนโต๊ะ นั่นไงตามสูตร มา รอบสองไม่มีอะไรที่ต้องกลัวเฮ้ยจ้า ไม่มีอะไรที่ต้องกลัวครับ อุ้ยนานไฟดับ โอเคตามสูตรเมื่อกี้เจอมาแล้ว โอเคไม่มีอะไรที่ต้องกลัวนะ อืมเฮ้ยเฮ้ยเหมือนภาพขยับได้ หรือว่ากูขยับเมาส์ เฮ้ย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  เฮ้ยจริงๆเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไป
เออ
กูชิบหายแล้วไงเฮ้ยภาพขยับได้จริงๆเปล่าวะ
โอ้ไม่ใช่เป็นเบอร์อยู่
อ้าวเบอร์เลยกำ เฮ้ยเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเก็บเทียนเลยเก็บเทียนเลย รีบเก็บเลย